คลิปนี้นะคะขอแบ่งปันคำพูดของคนดังระดับโลกนะคะ คนระดับโลกบอกไว้ว่า ภาษาสร้างโลกนะคะ คุณจะได้ทุกอย่างที่คุณพูด เพราะฉะนั้นถ้าคุณพูดเรื่องแย่ๆ คุณพูดอยู่ทุกวันทุกวันทุกวัน แน่นอนมันก็ต้องเกิดขึ้นจริงกับชีวิตของคุณแน่นอน เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณเปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนมาใช้ภาษาด้านบวกค่ะ ใช้ภาษาบวกทุกวัน ฝึกทุกวันพูดแต่เรื่องดีๆ ปากของคุณจะกลายเป็นปากวาจาประกาศสิทธิ์ค่ะทุกคน ลองฝึกดูนะคะ แรกๆเนี่ยอาจจะฝืนหน่อย เพราะบางครั้งบางทีที่เราพูดออกไปอ่ะ มันจะขัดกับความเป็นจริงถูกต้องไหมคะ อย่างเช่นคำว่าเงินหาง่ายมาก ฉันเป็นคนหาเงินง่ายมาก ฉันนี่แหละขายดีมากๆ ฉันนี่แหละคือคนที่สวยและรวยมาก ฉันนี่แหละคู่ควรกับความมั่งคั่งร่ำรวย แรกๆที่คุณพูดในใจของคุณจะขืนจะฝืน จะบอกว่ามันรวยยังไง มันจะรวยได้ยังไงในกระเป๋ามีเงินแค่ยี่สิบบาท มันจะรวยได้ยังไงในกระเป๋ามีแค่ร้อยเดียว ถูกต้องไหมคะ มันจะขัดกันถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ไม่ต้องไปสนใจในความเป็นจริงในโลกปัจจุบันค่ะ ทำจิตใจให้เบิกบานค่ะ พูดไปก่อนค่ะ พูดนำร่องไปก่อน พูดนำร่องไปก่อนแล้วภาพจะเกิดขึ้นในจินตนาการค่ะ เมื่อภาพเกิดขึ้นค่ะจะส่งตรงใส่ความรู้สึกค่ะ ส่งตรงสู่จิตใต้สำนึกของคุณค่ะ แล้วจิตใต้สำนึกของคุณจะดึงดูดเรื่องราวเหล่านั้นให้เกิดขึ้นจริงกับคุณ นี่แหละค่ะ จึงเป็นที่มาของคำว่าภาษาสร้างโลก ถ้าคุณอยากจะมีวาจาประกาศสิทธิ์ คุณต้องเชื่อให้ได้ก่อนว่าคุณพูดอะไรก็เป็นจริง คุณมีปากวาจาประกาศสิทธิ์ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องฝึกฝนค่ะ ฝึกพูดแต่เรื่องดีๆ โอเคไหมคะ ขอบคุณมากๆสำหรับทุกคนที่กดไลค์กดแชร์ให้พี่รินนะคะ